สวัสดีนะครับกลับมาเจอกับผมอีกครั้งในรายการ Monza Skythailand Gamer TV วันนี้มาอยู่กับผม ใน Minecraft เวอร์ชัน 0.2.1 เย่อัปเดตใหม่ก็มี <coughs> ก็เลยก่อนนี่ Monster อันนี้ก็คือ normal ที่ผมปรับ อันนี้คือ easy hard นี่ก็คือเห็นข้างหลังตัวแล้วครับตัวในเกมเรานะครับอันนี้เห็นหน้าตาอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเปิดไว้ปิดเซิร์ฟถ้าเพื่อนเข้ามาเล่นเราปิดแบบนี้ปุ๊บเพื่อนเข้าไม่ได้ถ้าเปิด เข้าได้ โอเค skin ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เข้าไป skin นี้ ตุ้งตุ้งไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่ส่วนผมใช้ skin นี้ นี่โมกะเล่น มีอะไรมาใหม่นี่ เปิดให้ <coughs> ต้องย่อตัวกับ <coughs> กระโดดสลับกันนะครับ <coughs> ลูกของบล็อกนี่ซูม แบบถ้าซูมสูงสุด ก็มันยังไงอะถ้าซูมแบบน้อยสุดมันก็จะใกล้อะ นี่อันนี้เราสามารถปิดได้เดี๋ยวผมไปสอนในเซิร์ฟกันเลย เราจะมาสอน ใหม่ฮะ มาดูอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวผมขออนุญาต ไปเก็บสัตว์เลี้ยงก่อน หน้าแมวมันชอบหนีอ่ะโอ้โห นี่เสียงแมวเท่มาก จะมารีวิวอีกครั้งนะครับปิด monster รำคาญนะครับ ดังแรกก็มี golem อย่างน้อยก็มี golem ฮะไม่ได้สร้างอย่างนี้ นี่สร้างมันมาเกะกะ ตีไป มองหน้าหาเรื่อง แมวไม่พูดแมวมอง แมวที่ได้ นี่ก็คืออุ๊ยอะไร โนแมน สวัสดีครับคุณพ่อเนี่ย เหมือนลงเพลงนะแต่ผมจะไม่ก๊อปปี้ใครทั้งนั้นนิ่งสโนแมนสวัสดีครับ ทุกครับ เฮชอตโอเค นี่มีของอัพ <coughs> มาใหม่มากเลยฮะสมุด <coughs> แต่ละอันพวกเราไม่อยากจะรู้ เยอะมากน้ำยา โอ้โหน้ำยาแต่น้ำยาครับสุดยอดมาก ของอัปเดตต่อไป เกลือตั้งแต่มีสีแล้วเพิ่ม อีก5สี ก็มีอะไรนี่ ชื่อว่าอะไรนะ เลสโตฮะ ก็มีมาใหม่น่ามีแล้วไม่ได้ก็ไม่มีนะครับ อาวุธ มี ดาบไม้เพิ่มเข้ามาดาบมีชุดก่อนครับตั้งแต่ชุดเกราะไปยันชุดเกราะเหล็กนะครับบล็อก ไม่มีอะไรมาก <coughs> นี่ อะไรนะนี่ ตอนนี้แล้วก็นี่ แล้วก็หน้าตาของทุกตัวแล้วก็ทางต้นไม้ ก็โต๊ะเอนชาร์ตวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันนะ